สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน มาอยู่กับผมเองหัวโล้นเหม่งแว่นยักษ์ วันนี้เราจะมาส่งพัสดุกัน โดยการ แป๊บหนึ่งนะ โอเค และหลังจากที่เราส่งเสร็จแล้วเราก็จะได้เออเกาะแรกยังส่งได้ไม่ถึงสามพัสดุเลยชิบหาย เย้ เจอแล้วที่ส่งพัสดุ โอเค เปิดมาโอ้ ส่งถังแก๊สอีกแล้ว ไม่อย่าระเบิดนะ โอเคเออโอเค เราก็จะเอาวางไว้ตรงนี้ โอ้โห เสียงมันจะพังบ่ แม่งไม่พังก็บุญแค่ไหนแล้วคุณผู้ชมฮะ แก๊สไม่รั่วก็บุญแค่ไหนแล้วล่ะ นี่คือคำเตือนว่าห้ามเล่นวัตถุที่เกี่ยวกับไฟ ไอ้อย่าพังนะไอ้เวร ไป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  วู้วู้วู้ วู้ไปพายุพายุ หยุดโอเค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 เฮ้ย เรียบร้อยครับ เอ้ยยังเอาไปส่งได้อยู่นะยังเอาไปส่งได้อยู่นะ โอ้โห ไม่ได้แล้ว เอา quest ตรงนี้ก็ได้ ไหนลองเปิดดูหน่อยสิโอเคมันจะเป็นไงวะ อืม เฮลิคอปเตอร์เลยไม่น่ายากนะ มันให้เราไปส่งตรงนี้โอ้ ไม่น่าจะเป็นภารกิจที่ง่ายนะ เออหยุดเลย ไปส่งที่เดิมเลย มาแล้วโอเค คราวนี้มันต้องผ่านแล้วล่ะไม่น่าเสียดายที่เราไม่มีเพื่อนสักคนเลยเออ แป๊บหนึ่ง ยกมันมาก่อนยกมาโอ้เอ้ยยังไม่ได้ส่งเลยยาว เออเรียบร้อย จ่ายค่าเสียหายค่ะซ่อมแซมด้วยนะครับ ตังจะกินข้าวกูยังไม่มีเลย โอ้โห เออ หลังจากเสร็จ quest นี้แล้วผมหวังว่าผมคงจะได้ทำ quest อื่นด้วยนะ โอเคโอเคเอาอันนี้ออกมาก่อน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  ทำไมมันไม่มีเสียงเกมเวลาผมอัดคลิปเลยวันนี้ เย้รีบไปดีกว่าก่อนที่เราจะจะทำแก๊สระเบิดว้าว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  ไอ้เหี้ย สามสิบวิแน่แน่ หัวโล้นไม่ปวดใจ ถ้าส่งภารกิจนี้ไปเรื่อยๆว่าคงไม่ได้ส่งสักอันแน่ๆเท่าฝาไฟโดยที่กูนั้นยังไม่มีตังค์ซื้อผัดกะเพราแดกเลย โอเคนี่ก็น้ำแข็ง โอเคนะ เราก็จะทำการ เออกระโดดขึ้นไปเป็น quest ส่งแบบเวลาเอ้ยว้าวว้าวว้าวไอ้น้ำแข็งเวน อยู่ตรงไหนเอ่ยร้อยแปดสิบเมตร ไม่ไกลมากเท่าไหร่ โอ้โห โอ้ โอ้โอ้ my god shut up นั่นนั่นเฮ้ยน้ำน้ำน้ำอย่าไปตกนะ นี่มันเกาะทะเลทรายใช่หรือเปล่าโอ้น้ำแข็งเฮ้ยพายุทะเลทรายไม่โอเค easy โอเค อ้าว อ้าว ไม่เป็นไร รีบไปส่งดีกว่า เอ้ย อึ๊บอึ๊บส่งเซ ส่ง ส่งโอเคเรียบร้อย ขอบคุณมากเลยนะไอ้หนุ่มฉันจะได้เอาน้ำแข็งนั่นไปขายเป็นน้ำแข็งใส โอเคโฆษณามาแป๊บหนึ่ง โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวอ้วจะเอาไปทำน้ำแข็งใสมาขายนะ ทำไมทำแค่นี้นะส่งต้องยากลำบาก โอ้ส่งต้องโคตรยากนะทำไมให้มาทำแค่นี้เองไม่ใช่ไหม หัวโล้นบ่ทุกใจสิ่งนี้โอ้โหอะไรวะน่าเอ้ยมาจ่ายค่าเสียหายเดี๋ยวนี้หนีแล้วพวก ไปเลยแว่นนาเตอร์นั่นจะมาจะมา ดูนะเออ นี่เนี่ย ส่งทางแก๊สอีกแก้วแต่อยู่ใกล้ๆนะอยู่ด้านบน เออเออมาก่อนมาก่อนมาก่อน ว้าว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 เออ ว้าวอุตส่าห์ไปได้ ไปผจญภัยกันหน่อยไหมเออไปผจญภัยกันดีกว่า ตอนนี้เรามีตังค์อยู่กี่บาทสามร้อยเหรอ อืมก็เยอะอยู่แต่ช่างหัวมันเถอะมันยังซื้อที่ไหนไม่ได้เลยเดี๋ยวค่อยไปผจญภัยกันละกัน เนนเนน โอ้เรือโคตรไวเลยนี่หว่าโอ้โหโอ้โหโคตรดีเรืออะไรโคตรไวเลยเร็วกว่าเรือที่ส่งสรรพสินค้ามาอีกนั่นน่ะโอ้แต่ถ้ามันไวแบบนี้ก็เสี่ยงนะสิคุณผู้ชมฮะถ้าเราเผลอควบคุมไม่ได้นะแล้วเราก็จะควบคุมมันลำบากไปนิดนึง แล้วเราก็จะไปชนกับสิ่งของอื่นๆนะ ลองไปดูก่อนว่ามีเกาะไหนที่เราปลดล็อกได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยจะมีนะ แล้วก็ เจอกับเกาะนี้ฮะเป็นเกาะเสียเงินนะเดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน เกาะนี้หรือเปล่าไม่ใช่ เฮ้ยผมปลดล็อกตรงนั้นได้แล้วเหรอ เฮ้ยผมลองจะขึ้นตรงนี้ดูหน่อยไหม โอ้โหไม่ต้องขึ้นก็ได้ ขับรถเล่นเป็นวันพีซเลยทีเดียว งั้นเราจะลองไปสุ่มอย่างอื่นที่เกาะนี้บ้างแล้วกันนะ เขาบอกว่าเขาปลดล็อกเกาะนี้อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปแล้วกัน แล้วเราจะไปส่งของที่ไหนดีพี่ชมฮะไปบนภูเขาไหม เราก็ปลดล็อกของมาต้องเยอะต้องแยะไหนๆก็ได้ขอใช้ตังค์สักหน่อยก็ไม่เป็นไรมั้ง ไม่เป็นไรมั้ง รีบไปเสียตังค์กันเถอะผู้ชมฮะ รีบขึ้นไปเลยโอ้ยท่อนไม้ท่อนไม้อย่ามาหล่มทับหัวกูนะโอเค โอเคโอ้ย โอเค เราจะต้องขึ้นไปส่งภารกิจอันนี้ก็ได้ โอ้ย รถพังแล้วล่ะ เฮ้ย ติดหัวอะไรหัวโล้น โอเค ขึ้นรถสีแดงทำไมมันลำบากจังวะ เออ เออ อ้าว เกินมาอีก โอเค โอเค ได้แล้ว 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 ไปเลย โอเค ดวงดี โอเค เราจับได้สองที่แล้ว ขึ้นมาถึงแล้ว เย่ เอหยุด หยุดก่อน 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 อืม เราขอไปเอาของส่งภารกิจแป๊บนึงนะ ภารกิจอะไรอ่ะ อันนี้ผม โอ้โห ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นี่เกือบพังเลยนะนั่นน่ะ เราจะเอาของไปส่งที่ที่ปลอดภัย อืม พังละไอเวน เกือบพังแล้วไหมล่ะ วางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะค่อยๆขึ้นไปนะ มันต้องลำบากมากแน่ๆ โอ้ ลาซาร่า แล้วฉันจะทำเสียงแบบนี้ทำพ่อเนี่ย โอเค โอ้ย ว้าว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 จะตกขอบแล้ว จะตกขอบแล้ว โอเคนะ ต้องค่อยๆขึ้นไป ขึ้นไป ว้าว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 โอ้โอ้ไม่ตก โอเค พัสดุไม่ตกปลอดภัยดี แจ่มว้า ขอให้รถไม่พังก็พอ ไม่ได้หมายถึงรถ หมายถึงวัสดุ เร็วเร็วเร็ว พัสดุ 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 โอเค ยังปลอดภัยดี แล้วก็ โอเค ขึ้นไป ขึ้นไป ตอนนี้ตูดของเรานั้นกำลังเด้งอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง พยายามไม่ให้พัสดุพังก็พอ ตอนนี้พัสดุเลือด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังไม่พังเท่าไหร่นะ พังไปแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง โอ้ย โอ้ย เกือบไปแล้ว ตอนนี้เราเฉียดคำว่าตายจังเลยนะเนี่ย อ้าว อ้าว ไป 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 รีบไปเลยผู้ชม นั้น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  นั่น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 โอเค รอดได้ผู้ชมฮะ โอเค ตอนนี้เราใกล้ถึง ใกล้ถึง ใกล้ถึง อย่า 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 โอ้โห ลำบากชิบหายเลยมาส่งพัสดุเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย เอาละ มาส่งได้แล้ว ป้ารออยู่นะ ของในนั้นเป็นตุ๊กตาหมีสุดรักของป้านะ โอเคครับป้า โอ้โห ต้องเอามาส่งให้ได้ โอเค เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ได้ตังค์มาห้าสิบบาท มาส่งภารกิจอื่นบ้างดิ สวัสดีครับลุง โอ้ สวัสดี โอเค เฮ้ยนี่ของเล่นสำหรับ snowman เหรอ ไหนๆก็แล้วเราขอลองส่งภารกิจดูหน่อยผู้ชมฮะ ผมได้ยินว่าแถวนี้มันมีสามารถเล่นตรงนี้ได้ นี่นี่นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้มันเล่นยังไงวะ ไอ้คนอื่นเขาขึ้นไปแล้วเขาเลื่อนไปเลยอ่ะ โอเค ไม่ได้ โอเค มันก็ไม่ได้อยู่ดี โอเค งั้นช่างมันเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นรถเหมือนเดิมเลย เราจะขึ้นรถเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเปลี่ยนไป เพิ่มเติมก็คือเปลี่ยนไปนั่นเองผู้ชมฮะ ผมจะเปลี่ยนไป โอเค โอเค คนส่งพัสดุเขาคงรอนานแล้วล่ะผู้ชมฮะ รีบไปดีกว่านะ เว้อเว้อเว้อหยุดก่อน หยุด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 โอ้พังเลยทีเดียวเชียว เรียบร้อยครับ ต่อหน้าคนวัสดุเขาคงไม่ว่าอะไรหรอก ไอ้แก แกต้องจ่ายค่าเสียหายนะ ไปละ ไม่รอละ กรรมกร โฆษณามาละ โอเค เพิ่ม อ้อ หนีดีกว่า เราไม่ต้องจ่ายค่าพัสดุ โอ้ตอนนี้เราก็กำลังติดขอบอยู่นะคะ แล้วเราก็ติด snowman ด้วย เราต้องรีบขึ้นไปให้ได้ โอ้โห ทำไมภารกิจมันส่งยากได้อย่างนี้นะ เดี๋ยวเราเลยลองไปส่งภารกิจที่อื่นบ้างนะ โอ้ยเอ้ย เฮ้ย นี่ถังแก๊สอีกแล้ว ลองสักหน่อยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว ล่องลอยไปยันอวกาศ แล้วเราจะพวกเราจะส่งพวกมันไปยันอวกาศ อ่า กูจะตกจากพระเจ้าแล้ว ทุกคนช่วยผมด้วย เออ สบายดีครับ ไอโรนยังแก่งอยู่ โอ้เจอถังแก๊สอีกแล้ว ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว ผมปลดล็อกตรงนี้มาแล้วนะท่านผู้ชมฮะ เพราะฉะนั้นผมจะเล่นจรวดเวรนี้ได้ด้วย เราจะต้องเอาตัวรอดจากจรวดนะ โอเค หวังว่าฉันจะขับได้นานแล้วกันนะ และถ้าหลังจากผมขับพัสดุไปแล้ว ผมก็จะต้องเล่นด้วย ว้าว ไปเลยเลสตูดเลย ไปหาพระอินทร์แล้วส่งพวกมันไปยันอวกาศ ว้าว ลงไปเลย วู้ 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 โอเคคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เราต้องค่อยๆขึ้นไป ขึ้นไป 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 นี่เรามาอยู่ตรงไหนวะคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เราก็กำลังขับอยู่นะ มันเลี้ยวไม่ได้ มันหันจอก็ไม่ได้ด้วย เดี๋ยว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 ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวก่อน